ส่งงานครับ Civic FC เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ ท่อคู่ด้วยนะ ล้อเดิมนะครับ คันนี้ก่อนหน้าเคยจูนกันแล้วนะฮะ ก็วันนี้เข้ามาจัดโปรตั้งวาล์วนะครับ โปรตั้งวาล์วพันห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ เปลี่ยนเป็นจูน อี ยี่สิบ นะฮะ ก่อนหน้าจูนโซฮอลเก้าห้ากันไว้นะฮะ โอเค ก็ตั้งวาล์วใหม่ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ ก็จูนเก็บฟรีไม่คิดเงินเพิ่มนะฮะ ทำอะไรมา ก็ฟรีหมด ยกเว้นแต่ สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้ นะฮะ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ วาย Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน มา speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ แอร์เย็นสุดนะฮะ อ้าวพอจะไปมีรถมาสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ราคาน้ำมันแพงเนาะ น้ำมันที่ได้ระยะกิโลมากสุดคือโซฮอลเก้าห้านะครับ ลดลงมาก็คือ อี ยี่สิบ นะฮะ แย่สุดคือ อี แปดห้า แต่ อี แปดห้า ข้อดีคือถูกนะฮะ แต่พอถัวเฉลี่ยมาแล้วก็พอๆกันนะครับ อันนี้วัดจากตัวเองเลยนะ วัดจากรถตัวเองทุกอย่างเลย ผมลองหมดแล้ว เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับ รถผมเป็น Accord เจ็ดแปด เครื่อง สองพัน นะครับ Jazz จี อี แล้วก็ Civic เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ผมลองทุกคันมาทุกคันมาหมดแล้วนะฮะ โอเค มาดู speed test บาย มีท่อคู่นะ ไอ้ย่า ท่อมันโล่งไปหน่อยนะครับ ก็ นะฮะ บอกเสมอ <laughs> ตั้งแต่ Accord ละถ้าเครื่อง สองพัน ทำท่อเดียวนะฮะ FC พันแปด ทำท่อเดียวดีกว่านะครับ ท่อคู่ได้สวยจริงนะฮะ แต่ว่า อัตราเร่งมันหายนะฮะ โอเค ก็ FC มีเรื่องพวกลิ้นลงลิ้นหลีนี่ผมปลดให้ครบหมดแล้วนะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ FC พันแปด นะครับทำท่อคู่นะ นี่ออกซ้ายขวานะฮะ ลองดูเรื่องอัตราเร่งดู น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ล้อเดิมนะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยนะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ เสรีไทย เจ็ดสิบสาม รั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ อ่ะ แล้วก็มีจูนนอกสถานที่ครับ ไปหมดทุกที่นะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แต่ถ้าไกลจัดๆเลยเหนือสุดออกสุดใต้สุดนะฮะ มัดรวมกันสามคันเลยไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ <coughs> ค้นหาได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จู Remap Honda เจอเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามช่องทางนะฮะ ผมก็แนบเบอร์ไว้ให้หมดแล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Civic FC เครื่องพันแปดนะฮะ เคยจูนกันแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาจัดโปรตั้งวาล์วพันห้านะครับ ก็จูนเปลี่ยนน้ำมันเป็น อี ยี่สิบ ด้วยนะฮะ ก็ท่อคู่ล้อเดิมนะครับ ปลดลิ้นหลีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ